สงสัยว่าคุณจะเขี่ยอะไรนักหนา
กำลังกบฝังนะครับตอนนี้ เดี๋ยวศัตรูข้ามันจะตามมาเจอ ข้าต้องกบฝังมันซะก่อน ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมาแย่งข้ากิน
ช่วยถูหลังไหม
อืม อืม อ้าวอ้าวดินก็ไม่มีนะฮะ
เข้ามายังไง
แมวใครเป็นอย่างนี้บ้าง
อืม
เออ ก็ผมเคย
อ้าว ทีนี้เราจะกินได้ละ แต่เดี๋ยวขอกบอีกนิดนึง อืม อ้าวอ้าวอ้าว อืม อืม พี่ฮะ ถ้าพี่ไม่กินเนี่ย วันหลังผมจะได้ไม่ต้องเทให้นะฮะ แม่ ต้องบอกว่า วิสแคท เป็นอาหารที่คุณมีคุณค่ากับการกลบฝังมากกว่าการกินนะครับ นั่นไง นั่นไง อ้าว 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 กบเข้าไป กินก็ไม่กินนะ พี่ไม่เอากระป๋องไปทิ้งเลยล่ะ อืม อ้าว อ้าว อ้าว
พอแล้ว